<Yeah. S 2> สวัสดีสวัสดีแอฟซีฟังไทยพังลาวแลยกระตางประเทศเนะมนื่อีาพญ่ไพก็อยู่เมืองเซนยมบุรีแขงเซนยมบุรีเนาะมาพักอยู่ห้องเล่มคอ,อนายลินเลชิภาพี่นองเมื่อว่าห้องเล่มนี่มันงามปันได ราคามันก็ถือปัญหาเนาะเทียบจากโค้งงามพญไพรว่าก็กโอเคได้ของเรื่องตัวนี้นะก็ว่าถือกโมงามกโมห่องก็นใหญ่กโมไปบังน้ำกันเนาะตอนนี้มันก็เป็นกลางขึ้นพี่น้องเลยวันที่โปรจกงปันไดไปบนงกัน มาหอดคำเจ็ดแปดโมงเลยมาหอดใช้ชให้ไอ้แบบแรกเหมือนใหญ่เพืชมควรวนเลยมึมีคนเห็นรถมีแต่รถ2้องขันอยนู่นี่เหนาะแต่ที่สองแล้วขอาภัยมานอน่อยอย่างเดีนนน้ยเมไขับไปบนทางในเนาะ เหม,ม่อที่น้าเลยอันนังไงก็มีตัวมีต่างม,มันนั่งตอนมาเป็นี้คนจีนก็จะลดมันนั่งสูบยาอยู่ม, <laughs> มาบอยสูบยาเป็นสูบตัวสารใหม่ไปถึงนั โอเคเบียดนลยสักไปซสนี่โจเขาโจตอน,นคนมาไมาจา่จบแสนหาพี่น้องไปขึ้นสำคัญก็กมาวงเล่มอยู่สวรรค์เพมัยหนึ่งเพมัยสองค่าสองคนนี่กหแสนหาขึ้นกันมีคนมากเนาะ เธอไปยมุนค no ้นมานอนโควิด <RB> ใ no <Yeah. S 1> ่ตอนพัญยาไัยมานอนปี2019ก่อนโควิดนันสองสองสิบแปดเนาะบอกว่าพัญญาภัยบุกดวงหนาบุกลหนาทุ่งใเศียาพรเาบุกเมี้นมาสามามาสาวเองตะบุแค่ งามเลยแล้วแคไัเวยแบบนี้เดมนของุ้ยาไปนอนนี่ของของซิประตูมันคาจเลยี่นอนขามากะ ประตูนี้รัดกระตองอย่างได้ทำคำกันเกนะินมันดอกมันจะขกดแบบเดียวก็มัน,น,น,นแบบเดียวก็แพ่ไหมแต่ว่าตัวนี้เราขัดกว่าเพร่ไหมกหหองมันแขวนขวาในพี่นอ้องพนนี้ายไม่เห็นลูกเล่นมันเยอะหอมขวางเลย mọi lúc phòng tiên tiên mong nhanh em yêu luôn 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 ก็เป็นี่มอเตอรงหอนมอตรงหอนไปแลกมีอ,มนนอ,อ,มอมันบอกแค่นี้อย,ย่าไยทุกหองเลยมี่แนี้ตอนพญาไพายอย่อัมัน เนี่ยผมมีโควิดเนา,ามมเนะบานเมืองเดี้ยวไปทางใดจะมีแต่ไผ่มมีไฟ่เลยขวใส้เพื่อเเนใส่ไผ่มเห็นเงี้ยม่ขึ้นชาบึงของเน่านี่นขามาชุดหยอดได้เนในห้องเครื่องกันเองเครื่องกลทำกันเลยคัก่อนนั้นเป็ไม้หนึ่งเป็ไม้ส พักทีห้องแล้วพักเรากวดห้องงานก็โอเคเลยเป็นบ่อนสวยนามันมีเยอะในกระบน้ำหน้าเข้าเวงขันแล้ตัวแรกไ่บุขันพ้งกรบางห้อเป็นคนเขาขันไว้ว <ination that sí es> ันเปลี่ยน เาอาจคีพีแต่ว่าบนาันนัคนฟอยได้ถุงกบบระบอกดียวกันอยเขามาณนะ้ะโอเคยกคนย้า,ายบ้าัาแต่แ้นหาคุณเอาไปขาาื้นังเย็นถ้าแบบโควิดเชาเข้าฟอยเฟยไหนคนเขามาเลยนันเด้ออาจจะแพงขึ้นเนาะคนมาหลายตอนมันมุ่คน นั่นแสนหาเลยมีคนมานอนพี่ดาานะ่านแต่น้ำนะคนยังพายคิดใจนัน่ง้องแรมเลนมานอนใ <c oughs> นชีวิตอะวัทชนอะไรพี่นอนเลยแม้วิว้รงแรมห้องแถเแถนผมนได้เลยมาเซนยาโบรีกัมมาเบิงเด้อ าลองนอนแบบคนยิ่งไฟที่ใหญ่น่าสะอาดที่หอมกลวงราคากระถือพี่น้องเลยมันเจ้าค้าให้เขาเลยแ <ś> ต <c oughs> ่ผมได้เยางมากเลยฮะฉะนั้นแบบพี่น้องเลยมาวิวหอมเบิบดักเลยตอนนี้ก็ได้ชิมม้งฝ่ายชิมว่าชิ้นเป็นม้งเลยพอคมขอบใจลหลายๆเด้อที่มาบอกมามาชมงถ้ามาแต่จะลืมก็ไลค์ก็แช่ก็ติดตาม คนใยญ่ไปมีกำลังใจเพื่อคลิต่อไปเนะเพื่อไมไป